มันเป็นจังหวะเข้าบอลที่สิ้นคิดมากๆนะครับโอ้โหกูรูหลายคนรุมจ้วกคายฮาแวร์ตซ์นักเตะของอาร์เซนอลเข้าบอลโง่มากๆเลยนะครับแล้วก็บอกว่าบรูโน่กิมาไรส์ศอกไม่ถึงขั้นใบแดงนะครับ แกรี่เนวิลครับออกโรงตำหนิคายฮาแวร์ตซ์สำหรับจังหวะเข้าประทะอันตรายใส่ลองสตาฟนะครับในเกมที่อาร์เซนอลแพ้นิวเมื่อคืนนี้1-0แบบดราม่านะครับ คายฮาแวร์ตซ์เนี่ยเข้าบอลหนักใส่คู่แข่งจนทำให้ผู้เล่นเจ้าถิ่นครับเข้ามากรูหวังจะเอาเรื่องและกดดันผู้ตัดสินให้แจกใบแดงเลยแต่ฮาแวร์ตซ์ได้รับแค่ใบเหลืองเท่านั้น และแกรี่เนวิลช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกนะครับโดยมองว่าจังหวะนั้นฮาแวร์ตซ์เข้าสกัดแบบไม่จำเป็นเลยครับมาฟังสิ่งที่เนวิลได้พูดถึงคายฮาแวร์ตซ์เขาบอกว่า เป็นการเข้าสกัดที่โง่และงี่เง่ามากผมคิดว่ามันอันตรายนะเขาไปไม่ถึงบอลเลยพุ่งพรวดเข้าไปแบบนั้น การเข้าสกัดของคายฮาแวร์ตซ์ทำให้แอนโทนีกอร์ดอนนะครับลองสตาฟแล้วก็ฟราเบนแชร์โดนใบเหลืองด้วยซึ่งทำเอาเนวิลถึงกับเซลนะบอกว่าสุดท้ายแล้วฮาแวร์ตซ์ก็ทำได้ดีมากนะเพราะผู้เล่นนิวคาสเซิล3คนเลยที่โดนใบเหลืองอ่ะ ส่วนทางด้านของเจมี่คาราเกอร์เห็นด้วยกับแกรี่เนวิลครับเกี่ยวกับการเข้าประทะของคายฮาแวร์ตซ์โดยเสริมบอกว่าเป็นการเข้าสกัดที่โง่เง่าจากฮาแวร์ตซ์ทุกคนพากันรุมผู้ตัดสินเพื่อกดดันแจกใบแดง อันนี้คือสิ่งที่เจมี่คาราเกอร์ได้เสริมไว้นะครับต่อมาเนี่ยมีดราม่ามากขึ้นอีกหลังจากบรูโน่กิมาไรส์กองกลางของนิวคาสเซิลดูเหมือนไปชักศอกใส่จอร์จินโญ่นะครับแถวด้านหลังศีรษะของคู่แข่งแต่กลับไม่ได้รับการลงโทษอะไรเลยทางด้านของเจมี่คาราเกอร์บอกว่า ผมคิดว่ากิมาไรส์ใช้แขนเขาดันมากกว่าเขาหัวเสียมันไม่ดีเลยสำหรับผมถ้าผู้ตัดสินเห็นก็แจกใบเหลืองได้นะแต่ผมไม่คิดว่ามันควรจะเป็นใบแดง อันนี้คือสิ่งที่เจมี่คาราเกอร์ได้เสริมไว้เกี่ยวกับประเด็นของคายฮาแวร์ตซ์ที่เข้าบอลแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็กิมาไรส์ครับสอบไม่ถึงขั้นแดงนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องติดตามครับจังหวะที่ไม่น่าเข้าก็เข้าสำหรับคายฮาแวร์ตซ์ครับโดนวิจารณ์เละเลยในจังหวะที่เข้าไปเสียบลองสตาฟนะครับช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับจังหวะของคายฮาแวร์ตซ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม